สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์นะครับประจำเดือนเมษายนนะครับเรามาถึงคนลัคนาราศีกุมนะครับพี่ยักษ์ของเรานะครับพี่ยักษ์ของเรานะครับเดือนนี้นะครับดูแล้วอาจจะต้องอดทนสักหน่อยเพราะว่าดาวอังคารที่โคจรไปอยู่ในภพวินาศเนี่ยนะครับมันทำให้เขาเรียกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการด้านตัดสินใจวุฒิภาวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าอังคารเนี่ยกล้าแข็งขยันทายอังคารบอกว่าอังคารเนี่ยมันตกวินาศไปนะครับมันก็ทำให้อะไรครับใจร้อนนะครับหรือบางทีเนี่ยนะครับมุทะลุดุดันจนเกินไปก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยหรือบางคนก็ ขี้เกียจเอาซะดื้อๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับด้วยดาวอังคารเนี่ยเป็นเรือนภพอะไรบ้างเดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับส่วนนะครับเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมานะครับดาวเสาร์นะครับโคจรเข้าไปอยู่ในภพวินาศวันที่2มีนาดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวการเงินของคนลัคนาราศีกุมหรือพี่ยักษ์ของเราเนี่ยนะ โคจรเข้าไปอยู่ในภพวินาศแล้วได้ตำแหน่งนิจตามมาในวันที่ 17 มีนานะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับดาวการเงินก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็จะถอยหลังในเดือนพฤษภาเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้นะครับพี่ยักษ์เนี่ยนะครับจะต้องเก็บเงินแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาอะไรเงี้ยนะครับดาวพฤหัสเนี่ยนะครับมันจะโคจรถอยหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีทุนสำรองไว้บ้างอย่าใช้จ่ายจนเกินตัวไปนักเพราะที่ผ่านมาเนี่ยพี่ยักษ์เป็นราศีเดียวที่หาเงินง่ายได้เงินเยอะแถมมีโชคแบบไม่คาดฝันเข้ามาอย่างตลอด นะครับอ่ะทีนี้นะครับมาดูในภาพรวมนะครับดาวศุกร์ที่ได้เกณฑ์นะครับได้เกณฑ์กับลัคนานะครับทำให้ท่านเนี่ยมีสิทธิ์ได้เลื่อนตำแหน่งมีสิทธิ์ได้บ้านได้รถนะครับแล้วศุกร์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ไป1เดือนเต็มๆเพราะฉะนั้นเนี่ยแฮปปี้ดีดาได้เลยนะครับถ้าใครรอบ้านรอรถนะครับหรือรอการขายบ้านขายรถอยู่แต่ผมมองว่าน่าจะเอาไปซื้อมากกว่าที่จะได้ขาย นะครับด้วยดาวใจเนี่ยนะครับโคจรอยู่ในราศีเมถุนและดาวพุธซึ่งเป็นเกษตรเจ้าเรือนราศีเมถุนเนี่ยนะครับกลับมาเดินเป็นปกติในวันที่3มีนาแล้วก็ตอนนี้นะครับดาวพุธกับ ดาวราหูนั้นโคจรสลับตำแหน่งสลับที่กันทำให้ท่านยังคง มีความเนื้อหอมต่อเนื่อง มีโชคแบบไม่คาดฝันเข้ามาในเดือนนี้นะครับแล้วก็นะครับดาวใจที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เป็นคนที่เจ้าโปรเจกต์อยากจะคิดอยากจะเริ่มต้นอยากจะทำอะไรใหม่ๆนะครับ และเนื้อหอมด้วยนะครับก็ถือว่ายังคงเป็นเรื่องดีอยู่แต่ว่าเรื่องไม่ดีคือดาวอังคารที่ไปอยู่ในภพวินาศเนี่ยแล้วดาวอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนการงาน นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวอย่าลืมติดตามกันดูอ่ะทีนี้เรามาดู นะครับรายละเอียดเป็นเรื่องๆไปเอาเรื่องแรกก่อนคือเรื่องการเงิน นะครับการเงินของคนลัคนาราศีกุมนะครับคือดาวพฤหัสดาวพฤหัสนอกจากเป็นดาวการเงินแปลว่ารายได้แล้วยังเป็นดาวความสำเร็จหรือดาวลาภะนั่นเองนะครับเมื่อมันเป็นทั้งสองอย่างนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอดาวพฤหัสเนี่ยนะครับโคจรเข้าไปอยู่วินาศท่านก็จะมีเกณฑ์คือมีรายได้แบบลับๆไม่เสียภาษีหรือมีรายได้แบบชั่วครั้งชั่วคราวนะครับหรือเป็นลักษณะคือ รายได้จากต่างประเทศเข้ามาเพราะนะครับดาวพฤหัสนั้นโคจรไปอยู่วินาศแล้วก็ทับดาวอะไรครับ ทับดาวเสาร์ด้วยซึ่งรายได้ที่เป็นเนี่ยนะครับอาจารย์มองว่ามันจะไม่ใช่ก้อนใหญ่ไม่ได้มาทีเป้งเลยแต่ว่าจะเป็นน้ำซึมบ่อทรายคือเป็นก้อนเล็กๆแล้วก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆอะไรลักษณะอย่างนั้นซะมากกว่านะครับด้วยดาวพฤหัสที่อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่9เนี่ยนะครับยังเหมาะสำหรับการลงทุนอยู่ แต่เลยจากวันที่9ไปแล้วเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยเสวยตรียางที่ไม่ดีนะครับเป็นตรียางบาปพระเคราะห์คือตรียางเสาเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอาจจะมีเกณฑ์มีคนชักชวนให้ท่านไปทำอะไรเทาๆนะครับแนะนำว่าอย่าไปยุ่ง เพราะนะครับคำว่าวินาศเนี่ยแปลได้3เรื่องคือ1นะครับลับๆไม่บอกใคร2ต่างประเทศ3คุกตารางเพราะฉะนั้นท่านมีเกณฑ์ที่นะครับถ้าไปทำอะไรที่มันเทาๆหรือไม่ถูกต้องหรือเราไม่รู้แต่เพื่อนชวนไปเนี่ยมีสิทธิ์ตกกระไดพลอยโจรติดคุก นะครับนอนมุ้งสายบัว ร่วมกับเพื่อนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันดูว่าเป็นงานใหญ่ได้เงินง่ายเนี่ยนะครับอาจจะไม่จริงก็ได้นะครับอาจจะเป็นงานหลอกเป็นงานลวงก็ได้แล้วก็เช่นเดียวกันตั้งแต่วันที่9นะครับเมษายนไปถึงสิ้นเดือนเนี่ยนะครับแนะนำไม่ให้ซื้อของใหญ่หรือของราคาแพงนะครับอาจจะได้ของย้อมแมวของไม่สมราคาหรือพอซื้อไปปุ๊บอาทิตย์หน้ามันลดราคาดั้มลงไปอีกครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่าเพิ่งซื้อในช่วงดังกล่าวนะครับทีนี้นะครับเมื่อดาวการเงินมันเป็นแบบนี้แล้วนะครับมันก็ทำให้นะครับเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ทั้งที่มันมีเรื่องต้องใช้ต้องจ่ายอยู่ตลอดด้วยความที่นะครับดาวการเงินเนี่ยนะครับมีทั้งดาวเสาร์ดาวพฤหัสแล้วก็ดาวอังคารซึ่งดาวอังคารนั้นตอนนี้โคจรมาให้โทษกับพี่ยักษ์หรือคนลัคนาราศีกุมเต็มๆเพราะฉะนั้นนะครับการตัดสินใจอะไรเนี่ยอย่าเอาแต่ใจจนเกินไป ฉันต้องการจะซื้อฉันจะอยากจะได้ฉันต้องเอามาให้ได้เนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องเงินภายหลังเพราะฉะนั้นเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีโชคแบบไม่คาดฝันหรือมีรายได้แบบไม่คาดฝันเข้ามาหรือนะครับมีรายได้จากงานที่เป็นงานใหญ่งานยักษ์เข้ามาแต่ขอให้ ทำบนพื้นฐานของความถูกต้องไม่เอาเปรียบไม่เบียดเบียนใครไม่ได้ทุจริตอะไรอย่างเงี้ยนะครับขอให้ทำเป็นประมาณนั้นไม่งั้นเนี่ยนะครับจะมีเรื่องมีราวกันเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าวินาศอย่าลืมนะครับนอกจากแปลว่าต่างประเทศแล้วยังแปลว่าคุกตารางด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ใส่ใจลงรายละเอียดลึกๆกับเรื่องนี้ด้วยนะครับและท่านก็จะมีเกณฑ์นะครับหมดเงินหมดทองไปกับเพื่อนหรือสังคมรอบข้างที่เข้ามาหรือนะครับหมดไปกับเรื่องการติดต่อแบบไม่จำเป็นนะครับขอให้ท่านเนี่ยเก็บแบ่งเอาไว้หรือว่าวันนี้จะใช้แค่ 1,000 ก็เอาไปแค่ 1,000 นะครับอย่าเอาไปเป็นหมื่นอาจจะไปหมื่นหมดหมื่นไปแสนหมดแสนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะท่านมีเกณฑ์ที่จะถูก ขโมยหรือของหายนะครับเพราะอย่าลืมว่าดาวพฤหัสเนี่ยนอกจากเป็นดาวการเงินแล้วก็ยังเป็นดาวทรัพย์สินของเราด้วยนะครับแปลว่าเงินที่เข้ามาแปลว่าทรัพย์สินเงินทองอาจจะเป็นมือถือนะครับทองอะไรต่างๆเนี่ยนะครับพอโดนดาวเกตแล้วก็ดาวมฤตยูเนี่ยนะครับโคจรมาถึงมันจะทำให้ท่านอะไรครับอาจจะถูกขโมยได้นะครับหรือไปไหนแล้วเผลอวางไว้ปรากฏว่าตกแตกเสียหายหรือไปลืมกล้อง ถ่ายรูปราคาเรือนแสนไว้ในรถยนต์ปรากฏว่าพอมาดูอีกทีเนี่ยนะครับรถยนต์มันร้อนก็เหมือนเตาอบปรากฏว่านะครับระบบเครื่องยนต์กลไกของกล้องเนี่ยก็พังแล้วก็ไม่เหมือนเดิมท่านจะต้องระวังตรงนี้เยอะๆด้วยนะครับนี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับด้านการเงินนะครับที่จะต้องระวังทีนี้มาดูด้านรายได้บ้างว่าจะมีเข้ามาจากทางไหนบ้างนะครับ 1. ทับดาวเสาร์อาจจะมีโชคจากการเสี่ยง 2. ทับดาวการงานก็จะมีโชคจากการติดต่อพูดคุยเจรจาเกี่ยวกับเรื่องงานแต่อาจจะเป็นงานที่ต้องคุยกันนอกรอบหรือเป็นงานต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะในดาวตอนนี้ดาวที่ส่งผลกับคนลัคนาราศีกุมมากที่สุดคือดาวอังคารเพราะดาวอังคารในเดือนนี้โคจรได้ตำแหน่งอุดอุดแปลว่าเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องการติดต่อที่เป็นลับๆไม่บอกใครเข้ามานะครับแล้วก็จะมีเกณฑ์นะครับได้โชคลาภหรือคู่ครองคนรักเนี่ยนำโชคลาภนำเงินทองหรือนำรายได้มาให้นะครับและก็มีในส่วนของรายได้เสริมเข้ามาในช่วง นะครับที่1เลยคือตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่2นะครับช่วงนั้นเนี่ยดาวปุตตะแปลว่าอะไรได้เสริมทับตัวก็เกิดจากการพูดคุยเจรจาอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีรายได้เสริมเข้ามาในช่วงวันที่3จนถึงวันที่19จะเป็นช่วงรายได้เสริมแบบตัวแทนคือใครทำอะไรไม่ได้เขานึกถึงเราเราไปทำแทนเขาหรือนะครับเราเป็นมวยแทนอย่างเช่นนะครับท่านเป็นนักร้อง นะครับปรากฏว่างานเนี้ยนะครับไอคนที่จะต้องร้องหรือเขาจ้างไว้เนี่ยติดโควิด ก็เลยไปไม่ได้ก็เลยมาจ้างท่านไปแทนอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นงานแทนนะครับอีกส่วนหนึ่งในช่วงวันที่3จนถึงวันที่19นะครับแล้วก็ถ้ามีงานเข้ามานะครับในช่วงวันที่3ขอโทษวันที่4จนถึงวันที่12เนี่ยนะครับเป็นงานใหญ่งานเบ้งแล้วก็ได้เงินดีเพราะฉะนั้นอย่าปฏิเสธงานช่วงนั้นนะครับดีมากๆเลยหลังจากนั้น ดาวนะครับรายได้เสริมคือดาวพุธนะครับโคจรย้ายราศีในวันที่19นะครับมันได้เกณฑ์กับดาวพฤหัส นะครับดาวอังคารดาวเสาร์พอดีเพราะฉะนั้นนะครับท่านก็มีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นถ้าใครมีการขายของในโซเชียลมีการขายของในออนไลน์มากขึ้นแต่รายได้ตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะงานเอกสารหรืองานในหน้าคือบางทีเขาอาจจะนะครับทำเรื่องนี้ไม่เป็นเราก็ไปจัดการดำเนินเรื่องให้เขาเกี่ยวกับการทำทะเบียนรถหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะครับก็มีรายได้เสริมตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่านะครับ เงินที่ออกไปเนี่ยพยายามเซฟให้มันออกไปน้อยที่สุดแล้วก็พยายามเก็บรายได้ให้มันได้เยอะที่สุดนะครับเพราะอย่าลืมว่าเดี๋ยวดาวพฤหัสเนี่ยเวลามันถอยหลังมันถอยหลังที4เดือนเดี๋ยวท่านจะชักหน้าไม่ถึงหลังแล้วก็จะกลายเป็นว่าชักแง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 กคือตายนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องอื่นกันต่อเรามาดูด้านสุขภาพกันนะครับ เนื่องจากดาวสุขภาพนั้นเป็นดาวพุธนะครับคือ คนลัคนาราศีกุมเนี่ยนะครับดาวที่ทำให้ท่านเนื้อหอมก็คือดาวพุธดาวให้คุณก็คือดาวพุธดวงหนึ่ง ดาวให้โทษก็คือดาวพุธเช่นเดียวกันเพราะดาวพุธนั้นเป็นดาวทั้งปุตตะแล้วก็มรณะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองเรื่องสุขภาพนะครับในช่วงวันที่1จนถึงวันที่2เนี่ยนะครับก็ให้ระวังเกี่ยวกับ ระบบทางเดินหายใจนะครับให้ระวังตรงนั้นส่วนวันที่3นะครับจนถึงวันที่4อาจจะแค่2วันนะครับเพราะดาวพุธมันเดินเร็วมากในช่วงนี้เพราะในช่วงเดือนกุมภาเนี่ยดาวพุธมันโคจรถอยหลังพอถอยหลังเสร็จมันก็สปริงถีบมันก็จะทำให้เดินเร็วเดือนนี้ดาวพุธอยู่ทั้งหมด3ราศีคือราศีกุมราศีมีน แล้วก็ราศีเมษนะครับในช่วง2ถึง3ถ้าจะฟิกไปเลยก็คือตั้งแต่ นะครับ วันที่ 2 เวลา 23.00 น.โดยประมาณจนถึงวันที่ 4 เวลานะครับ 20.00 น.นะครับช่วงนั้นดาวพุธนะครับโคจรเสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะครับเพราะฉะนั้นจะเกิดแบบปัจจุบันทันด่วนแต่ด้วยความที่ดาวมรณะเนี่ยมันเสวยตำแหน่งประเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเขาตีกันให้หลีกหนีเกิดไฟไหม้อย่าไปมุงดูเพราะประเนี่ยมันจะเกิดทำให้ท่านเจ็บตัวเพราะท่านไปยุ่งเรื่องของชาวบ้าน เพราะฉะนั้นช่วงดังกล่าวอย่าเป็นไทยมุงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ดาวพุธเนี่ยโคจรเป็นประแล้วก็เป็นนิดเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็อาจจะมีเรื่องเป็นภูมิแพ้ผิวหนังหรือแพ้น้ำอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ควรไปเล่นน้ำทะเลในช่วงดังกล่าวนะครับแต่ด้วยความที่ดาวมรณะเป็นประแล้วไปอยู่ในภพการเงินก็เท่ากับดาวให้คุณเพราะฉะนั้นท่านมีเกณฑ์จะขายมรดกที่ดินได้ขายของเก่าที่ท่านเก็บไว้ได้พวก Limited Edition เก็บไว้ไม่ได้ใช้เอาแปรรูปมาเป็น ของสะสมมีคนอยากสะสมหรือเขาตามหาอยู่ท่านก็จะมีเกณฑ์ขายของเก่าได้ในช่วงดังกล่าวนะครับแล้วก็ช่วงนี้ถือว่านะครับดาวมรณะให้คุณก็คงจะไม่ค่อยเจ็บป่วยอะไรมากหรือถ้าเจ็บก็เจ็บนิดๆหน่อยๆเพราะดาวมรณะนั้น มันเสวย นะครับตำแหน่งนิดนิดแปลว่าเล็กๆน้อยๆนะครับต่อมาในส่วนของ วันที่19ไปแล้วดาวพุธโคจรย้ายราศีทีนี้ในวันที่19นะครับจนถึง วันที่ 24นะครับ5วันตรงนี้เนี่ยนะครับ ดาวโคจรติดพิษอีกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องความร้อนแผลผุพองนะครับระวัง ภูมิแพ้ผิวหนังหรือนะครับไปทานของผิดสำแดงทำให้น้ำเหลืองที่ไม่ดีเนี่ยเกิดการอักเสบที่ผิวหนังได้นะครับแล้วก็ดาวพุธวันที่19เนี่ยดาวพุธโคจรย้ายไปทับดาวเกตแล้วก็ดาวมฤตยูเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังระบบหายใจการเป็นลมหน้ามืดเพราะความร้อนหรือหายใจไม่ทันหรือไปอยู่ในที่ที่แออัดคนเยอะมากๆปรากฏว่าท่านอาจจะจมูกเล็กนะครับหายใจแย่เขาไม่ทันแล้วก็เป็นลมล้มตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเนื่องจากมันโคจรอยู่ในแม่ธาตุและมันได้เกณฑ์กับดาวอังคารดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์นะครับถ้าท่านเดินทางไปต่างถิ่นนะครับจะต้องระวังถูกกักตัวด้วยนะครับเพราะว่ามันมีเกณฑ์กับดาววินาศดาววินาศก็แปลว่าคุกตารางหรือว่าโดนอยู่ในที่จำกัดนะครับก็จะต้องระวังตรงนี้อีกรอบนึงแต่ถ้าดาวพุธที่อยู่ตรงนี้ให้ระวังหลักๆเลยคือศีรษะดวงตา นะครับแล้วก็นะครับสุขภาพปากฟันเพราะว่าดาวมันถึงกันหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็อยากให้ระวังเยอะๆถ้าไม่เกิดก็ดีนะครับแต่ถ้าเกิดเรารู้ตัวก่อนเราก็มีการป้องกันมีการอะไรนะครับช่วง ตั้งแต่วันที่นะครับ19ดาวย้ายจนถึงวันที่16เนี่ยดาวพุธโคจรเสวยทะลิโทเลิกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเหตุอะไรกับท่านจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นให้ร้านท่านลองไปเช็คประกันอัคคีภัยนะครับประกันรถยนต์ประกันชีวิตนะครับลืมต่อหรือยังหมดวันไหนอย่าลืมนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับหลังจากนั้นวันที่16ไปนะครับก็ถ้าเกิดเหตุเนี่ยอาจจะมีการแก้ไขหรือมีพรบหรือมีประกันเนี่ยช่วยคุ้มครองต่อชีวิตท่านได้อะไรเงี้ยนะครับแต่ก็ยังให้ระวังอยู่เนื่องจากดาวอังคารที่นะครับมันอยู่ในภพวินาศนั้นมันจะส่งให้ท่านเนี่ยมุทะลุดุดันบางทีไม่ฟังเหตุฟังผลหรือบางทีเขาเรียกว่าเจอไฟแดง นะครับพอมันเป็นไฟส้มท่านไม่เบรกท่านผ่าปรากฏว่าไอ้รถอีกฝั่งหนึ่งมันก็คิดว่าฝั่งมันกำลังจะเขียวมันก็ผ่ามาแล้วชนกันอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องระวังด้วยแล้วก็ไม่เบรกกระชั้นชิดจนเกินไปนะครับดาวเนี่ยนะครับมันไปอยู่ฝั่งขวาหมดเลยมีเกณฑ์ถูกตัดหน้ามีเกณฑ์ถูกเฉี่ยวมีเกณฑ์ถูกเบียดนะครับค่อนข้างหนักสำหรับเดือนนี้และไม่ได้เป็นเฉพาะพี่ยักษ์คนเดียวนะครับโดนกันทุกราศีนะครับเพียงแต่ว่าราศีไหนเป็นมากเป็นน้อยเป็นอะไรยังไงแต่เนื่องจากของท่านเนี่ยมันเกิดจากการแบบ ไปพบปะพูดคุยเดินทางระยะสั้นๆนะครับและอย่าลืมนะครับ เหตุที่เกิดตรงนี้เนี่ยในช่วงตั้งแต่วันที่19จนถึงวันที่30 เมษาจะเป็นเหตุที่เกิดแบบมีคู่กรณีนะครับเพราะมีดาวอาทิตย์ไปร่วมแจมกับดาวมรณะด้วยดาวอาทิตย์เป็นดาวคู่ครองคู่สัญญาพอมาปะกันเนี่ยมันก็จะทำให้ นะครับเหตุที่เกิดเนี่ยจะมีคู่กรณีหรือคู่สัญญาด้วยหรือถ้าท่านไปเฉี่ยวไปชนแล้วอย่าหนีอาจจะมีกล้องวงจรปิดแล้วก็มีการออกหมายจับไปตามท่านที่บ้านได้นะครับอันนี้ก็เป็นความหวังดีนะครับดูแล้วน่ากลัวนิดนึงแต่ถ้าไม่เกิดก็จะดีมากหลักก็ระวังไว้นะครับเวลาเกิดเนี่ยเราระวังแล้วเนี่ยมันจะได้เกิดไม่หนักนะครับเดี๋ยวนะครับอย่าลืมดูตอน2เรามาดูเรื่องการงานแล้วก็ความรักกันนะครับ